เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนปลดล็อก Android 10 นะครับเพื่อจะได้เล่นแอป Mantis Mouse Pro นั่นเองโอเคครับผมนะครับถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงนะผมครับสำหรับคลิปนี้ดูง่ายจบไวซะด้วยนะครับผมนะโอเคครับผมนะคลิปก็ไม่ได้ยาวอะไรมากครับผมนะครับอ่ะโอเคใครอยากรู้แล้วว่าทำยังไงอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับช่อง Lon BX ด้วยนะครับผมนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปกันด้วยนะครับโอเคไปดูกันเลย
โอเคครับผมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับผมนะครับนะก็ดูคลิปผมแล้วผมเชื่อว่าทุกคนต้องทำได้ 100% แน่นอนครับผมครับนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ Android 10 นะครับผมมันจะทำยากนิดนึงนะครับผมนะแต่ก็ต้องตั้งใจดูนะครับ เพื่อจะให้แบบรู้เรื่องแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับผมโอเคนะครับผมนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น Android 11 นะครับผมนะครับ Android 11 Android 9 Android 8 กันแล้วแต่เลย คือตัวเนี้ย Android 10 ที่ผมตั้งมั่นไว้ว่าผมจะ activate ตัวนี้นะครับคือตัวเนี้ยตัวพระเอกเราคือผมจะใช้ Android 10 ตัวเนี้ยผมจะเล่นนะ แต่ตัวเนี้ยคือจะตัวอะไรก็ช่างแหละเอามาเถอะนะครับสิ่งแรกนะผมครับ ก่อนที่จะเสียบก็คือ OTG นะครับ OTG มันจำเป็นต้องเสียบเนี่ย มันต้องเสียบกับพวก Android ไอ้ที่เราไม่ได้เล่นอ่ะเราก็เสียบกับ OTG นะ ส่วนสาย USB ก็คือสายแบตโทรศัพท์ต้องเสียบตัวนี้นะครับ ตัวที่เราจะเล่นนะครับเพราะอะไรก็เพราะว่ามันจำเป็น <laughs> ผมแปลไม่ถูกหรอกแต่มันจำเป็นนะครับ มันถึงติด ก็นะครับ ก็ให้เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เครื่องนี้เนาะมันต้องเข้าการตั้งค่านะครับ แล้วก็เปิด OTG นะครับผมนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมเปิด OTG ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับ ต้องเปิดทั้ง2เครื่องนะครับโอเค เช็ค OTG ให้ดีนะครับ ตรงนี้เนาะก็แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ ต้องเข้าไปที่โหมดผู้พัฒนาของแต่ละเครื่องนะครับ ผมตรงนี้เนาะโอเคครับผมนะครับ ผมเข้าโหมดผู้พัฒนาก่อนนะครับ ผมเพราะว่ามันจำเป็นจริงๆนะครับ ผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตดูให้ดีนะครับผมนะครับ ตรงนี้เนาะเนี่ยไม่ใช่นี่ตัวนี้ท่านผู้ชมไม่ใช่ตัวนี้นะเนี่ยตัวนี้ต้องเปิดไว้นะ ถ้ามันปิดก็เปิดไว้นะครับ ผมนะครับเปิดไว้เลยนะครับ ผมอนุญาตไปนะครับเปิดไว้นะครับ ผมแล้วก็ท่านผู้ชมก็ลองสังเกตดูนิดนึงนะครับผมนะตรงนี้เนาะมันจะมีอีกที่หนึ่งนะครับผมนะที่ว่ามันจำเป็นมากๆนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่เปิดตัวนี้คือมันจะไม่ติดนะครับ ไม่รู้อยู่ไหนละน่าจะตัวนี้หรือเปล่า ใช่ไหมไม่น่าจะใช่ครับผมตัวนี้ไม่จำเป็นครับตัวนี้เนาะแต่ว่ามันอยู่ไหนมันเล็กนิดเดียวอ่ะมันหายากเลยเกินอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ <laughs> เนี่ยไอตัวเนี้ยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ตัวเนี้ยนี่เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยมันติ๊กอยู่ที่ตอนไหนติ๊กอยู่ที่ตัวบนสุดนะครับถ้าชมคนไหนที่ไม่มีตัวบนก็ติ๊กตัวคำว่า USB ก็ได้นะครับผมแล้วแต่เลยนะครับมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยตรงนี้เนาะก็ติ๊กตัวบนก็ได้หรือตัวนี้ก็ได้นะครับผมโอเคทีนี้ผมก็ปิดไปนะครับ พอผมปิดไปก็ผมเข้าแอปรอเลยนะครับผมนะครับอ่ะตัวนี้คือเราต้อง รอตรงนี้เลยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าทางนี้นะ อ่ะเนี่ยผมจะรอตรงนี้นะเพราะว่าถ้ามันขึ้นสีเขียวตรงนี้เมื่อไหร่แสดงว่าเราจะทำได้ทันทีเลยนะโอเคต้องทำให้มันขึ้นสีเขียวนะ อ่ะแล้วก็ทีนี้อย่าเพิ่งไปเสียบเอาเสียบสายเลยดีกว่าครับผมนะครับอ่ะ ทีนี้คือผมเสียบไปเลยนะ อ่ะ เพื่อเวลาทำแล้วมันจะได้นี่ไง นะครับอ่ะ คือเสียบค้างไว้เลยครับแล้วรอให้มันสีเขียวขึ้นมานะครับตรงนี้นะเนี่ยแล้วท่านผู้ชมต้องรอให้มันสีเขียวตรงเนี้ยคำว่า start ตรงเนี้ย ถ้ามันสีเขียวถึงจะได้นะครับผมโอเคทีนี้ตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรครับปิดไปก่อนนะทีนี้เราไปเข้าที่การตั้งค่านะครับเข้าแอปไว้ก่อนเนาะ อันนี้เราก็เข้าแอปไว้ตามปกตินะครับผมนะอ่ะเราก็เข้ามาที่ตรงที่ว่ามันจะหมุนอยู่ตรงเนี้ย <laughs> โอเคแล้วก็ทีนี้ท่านผู้ชมก็เข้าไปที่ การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับผมนะสำหรับไอ้เจ้า Android 10 นะครับผมนะครับอ่ะทีนี้ก็หานะครับแล้วก็อย่าลืมไปเปิด OTG ด้วยล่ะนะครับผมทั้ง2เครื่องนะเนี่ยมันปิดอยู่ใช่ไหมล่ะก็เปิดไปนะครับนะแล้วก็โหมดผู้พัฒนาเข้าไปนะครับผมแล้วก็เปิดไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ด้วยนะครับผมนะตรงนี้ก็ต้องจำเป็นต้องเปิดทั้ง2เครื่องนะเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ การโอนถ่ายด้วยไฟล์ USB ตัวนี้นะครับเปิดไว้เลยนะครับแล้วก็ ถ้ามันไม่ขึ้นสีเขียวตรงนี้ท่านผู้ชมสังเกตดูให้ดีนะดูให้ดีนะมันจะขึ้นสีเขียวนะ เนี่ยตรงนี้ผมจะมาเล่นตรงนี้ผมจะมาเล่นตรงเครื่องนี้นะครับเนี่ย อ่ะท่านผู้ชมก็ดูเอานะ ผมติ๊กตรงนี้อ่ะ ติ๊กบนติ๊กล่างนะครับ ต้องรอให้มันขึ้นตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมนะครับอ่ะ ต้องรอให้มันขึ้นตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมนะอ่ะเนี่ยต่อติ๊กไปติ๊กมามันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยท่านผู้ชม เนี่ยดู นะครับ คือต้องเล่นตัวนี้เท่านั้นครับผมนะครับถ้าไม่เล่นมันก็จะไม่แบบว่า คือมันเหมือนมันบางทีอาการมันก็จะบั๊กนะผมก็ต้องเล่นตัวนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้จะติดแล้วเมื่อกี้จะติดแล้วท่านผู้ชมเมื่อกี้เห็นไหม เมื่อกี้มันไม่รู้ตัวไหนเลย ตัวไหนเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้หรือเปล่าเมื่อกี้มันเหมือนมันจะติดนะเมื่อกี้เหมือนมันจะติดนะไม่รู้ตัวไหนนะผม อ๋อนี่เห็นไหม มาแล้ว เนี่ยไอตัวการนี่แหละนี่เนี่ยต้องให้มันติดสีเขียวอย่างเงี้ย คือเราต้องมาเล่นตัวเนี้ยคือบางทีมันก็ไม่ติดเราก็ต้องจิ้มไปจิ้มมาเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยผมก็จิ้มไปจิ้มมา เนี่ยเห็นป่ะจิ้มไปจิ้มมาเนี่ยล่อไปล่อมาเห็นไหม เนี่ยมันก็ขึ้นเลยใช่ป่ะ นะครับแต่ก่อนที่มันจะขึ้นมันจะขึ้นไออนุญาตอะไรสักอย่างเนี่ยท่านผู้ชมก็พยายามติ๊กถูกแล้วก็ติ๊กอนุญาตไปให้หมดเลยนะไม่ต้องไปข้ามนะคือติ๊กถูกแล้วติ๊กอนุญาตมันจะขึ้นมาอีกนะแต่ท่านผู้ชมต้องกดให้เสร็จนะตรงนั้นนะเพราะว่าเนี่ยมันจะมีเขียนมาอยู่เนี่ยเห็นป่ะ ไอ้นี่เนี่ยมันจะขึ้นแบบเนี้ยท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยมันจะบอกไว้เลยเนี่ยถ้าก็เราก็ติ๊กตามเขาไปเลยนะตรงเนี้ยเสร็จแล้วก็เรามาทำตรงนี้นะโอเคแต่ของผมมันไม่ขึ้นแล้วไง เพราะว่าผมมาแบบคือผมมาดักเอาตรงนี้เลยไงจบเนี่ยทีนี้พอมันหมุนๆอย่างเงี้ยใช่ป่ะผมก็กดสตาร์ทไปเลยนะครับตรงนี้ เนี่ยกดสตาร์ทไปเลยนะครับผมรอ5วินะครับ แล้วก็รอทาง ซ้ายมือเนาะ เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับโอเคครับผมเรียบร้อยครับผมนะครับสะดวกมากนะครับเห็นไหมเสร็จแล้ว Android 10 ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับนี่มาดูครับผม ทีนี้ก็ เล่นได้แล้วเนาะเห็นไหมครับแหมง่ายครับผมนะเป็นไงนะครับทีนี้เราอยากเล่นก็แอดเกมตามที่เราชอบได้เลยนะครับผมตรงนี้เนาะ เห็นไหมครับตรงนี้ก็จบไปแล้วไม่มีอะไรนะครับอันนี้สมมติว่าผมจะเล่น Free Fire เนี่ย เข้าเล่นได้ตามปกตินะครับอันนี้คืออนุญาตนิดนึงนะครับอนุญาตแอปเขาหน่อยนะโอเค แล้วก็ เข้าเกมได้ตามปกติครับผมนะครับนี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับผมนะครับสะดวกไหม ก็สะดวกดีนะครับเห็นไหมครับ ง่ายด้วยเห็นไหมครับเนี่ยเราจะเอาปุ่มอะไรก็แล้วแต่เราเลยตรงนี้จบนะครับอ่ะก็สำหรับ Android 10 ก็ทำง่ายนะครับผมครับถ้าทุกคนตั้งใจดูเหมือนผมเมื่อกี้นะโอเคครับผมนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับผม